ฮัลโหล สวัสดี ก็ลงมาเล่นตัวไปเลยนี่ลิกเตอร์นี่ นี่ไง ฟิกโชว์ไปหนึ่งที มันเอ็กซ์ใส่พลุงพลุงก็เลยจัดการซะ แต่อันเนี้ยพลุงปิงตะกี้ ดีนะบอกปิงตอนเพิ่นใส่กัน น่าจะเตะ เอาเหยียบอะไรครับลูก แตกกะอี ดูดูดูปิงพลุงต่อให้ ต่อให้ปิงขนาดนี้พลุงชนะได้มันอยู่ที่การเล่นเอา นี่ย้อน พวกงานมาฟาร์มแถวนี้ แตกไปกะ โลยกะ อ่านี่เลย โอ้นี่ช็อตนี่นี่พลุงห้ามใจตัวเก่าได้แน่นอน อ่าให้เลยยังได้โตโน่แต่ ยังยังจะเล่นอยู่ย้อน นี่ก็เป็นโหมดอเบโซแคท ทางเดียวนั่นแหละเอาง่ายๆพลุงเล่นพิกซี่ แต่นี่นี่ น่าเบื่อมาก เล่นค่าเวลาไปทำพอลงเสียเปรียบ สู้ไปได้ ดอดอดูปิงว่าลง โอ้ความทรมานนี่มัน ทุนยอด บอกได้เลย เออเออ โอ้ เนี่ย เน็ตเป็นอย่างโมโหนะพ่อลุงโอ้ โอ้ เอากะ ชนะได้ก็เอาละกันนะ ดอกดอก
ไม่ว่ายังไง
อันนี้ก็เป็นอ้อยอ้อยปิงปิงเหมือนเดิม
ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ
ดูดูความปิงนี้อืม ส้มเบะอ่าอ่าโดดออกมาก่อน อืม อันนี้แก เข้าไปปึ๊บ นี่โกเป็นวอลให้โคตรเท่ พอลงบอกเลย เนี่ยที่เซตอัปเดตดองไปเนี่ย